การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว
ภารกิจลับ คุณคือทหารโลกคนต่อไป เพื่อนๆที่รักคะ ทุกเช้าที่ฉันตื่นขึ้นมา ฉันจะถามตัวเองเสมอว่า วันนี้ฉันจะทำอะไร เพื่อทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นได้บ้าง คุณก็รู้ ฉันคือนักรบแห่งแสง ฉันต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง และยืนหยัดต่อต้านผู้ที่คิดจะทำร้ายผู้อื่น ในฐานะนักรบแห่งแสงเช่นกัน ฉันมั่นใจว่าคุณก็คงกำลังครุ่นคิดเรื่องเดียวกันอยู่แน่ๆ และนี่คือสารจากตัวตนที่สูงกว่าของฉัน ซึ่งเป็นผู้บัญชาการชาวไลราแห่งสหพันธ์กาแล็กติกค่ะ ช่วงนี้สหพันธ์กาแล็กติกของเราได้เห็นนักรบแห่งแสงจากโลกหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย พวกเราตื่นเต้นมากที่ได้เห็นพวกคุณทุกคน นี้เป็นสัญญาณว่ามนุษยชาติกำลังเริ่มตื่นรู้และสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตาม เราต้องการผู้คนอีกมากมาต่อสู้เพื่อฝ่ายแสงสว่าง เพื่อให้เรามีกำลังพลมากพอ เราไม่สามารถทำสิ่งนี้ตามลำพังได้ เพราะพลังมืดก็มีคนทำงานให้กับพวกเขามากมายเช่นกัน ถ้าคุณกำลังอ่านข้อความนี้อยู่ ยินดีด้วยค่ะ คุณได้รับการเลือกเป็นหนึ่งในทหารใหม่ล่าสุดของเราแล้ว ถึงเวลาแล้วที่จะเรียนรู้ว่าการเป็นทหารแห่งกาแล็กติกนั้นหมายความว่าอย่างไรจริงๆ คุณถูกเลือกแล้ว เตรียมตัวให้พร้อม บทบาทใหม่ในฐานะนักรบแห่งแสงกำลังรอคุณอยู่ นักรบแห่งแสงคือผู้ที่ค้นพบบ้านหลังใหม่ในสหพันธ์กาแล็กติก และตอนนี้สามารถช่วยปรับสมดุลพลังงานลบบนดาวบ้านเกิดของตนได้ คุณพร้อมแล้วที่จะรับบทบาทที่ยิ่งใหญ่ขึ้นในสหพันธ์กาแล็กติก เราได้เห็นคุณเอาชนะอุปสรรคมากมายระหว่างการเดินทางทางจิตวิญญาณ และคุณได้กลายเป็นนักรบทางจิตวิญญาณที่แท้จริง ความรู้ ประสบการณ์และปัญญาของคุณจะเป็นที่ต้อนรับจากนักรบแห่งแสงคนอื่นๆ ที่กำลังต่อสู้กับพลังงานลบอยู่แล้ว ยินดีต้อนรับกลับบ้าน เรากำลังรอให้คุณมาร่วมทัพกับเรา ปัจจุบันโลกกำลังอยู่ในสภาวะไม่สมดุล และเต็มไปด้วยพลังงานลบ สาเหตุมาจากการขาดความคิดและการกระทำเชิงบวก มันสำคัญมากที่มนุษย์จะต้องเปลี่ยนโฟกัส ไปที่ความคิดและการกระทำเชิงบวกมากขึ้น เพื่อที่จะเริ่มต่อสู้กับความไม่สมดุลนี้ ลองจินตนาการถึงโลกที่ผู้คนสดใส ใคร่ครวญ และคิดบวกสิ โลกที่ไม่มีพลังงานลบ ลองนึกถึงวันที่คุณออกไปข้างนอก แล้วเห็นผู้คนยิ้มให้กัน ช่วยเหลือกัน และเล่นด้วยกันในสภาพแวดล้อมที่มีความสุขสิคะ พลังลบเกิดจากความไม่สมดุล พลังบวกจากความคิด คำพูด การกระทำของคุณคือทางแก้ พลังงานลบทั้งหมดในโลก เกิดจากความไม่สมดุลที่เกิดขึ้นในธรรมชาติ จำเป็นต้องใช้ความคิด คำพูด และการกระทำเชิงบวก เพื่อต่อต้านพลังงานลบเหล่านี้ และปรับสมดุลให้ดาวพลาเน็ตของคุณอีกครั้ง คนส่วนใหญ่บนโลกยังต้องเผชิญกับปัญหาหลายอย่างพร้อมๆกัน ซึ่งก่อให้เกิดความสเตรสและพลังงานลบมากมายในชีวิต ความสเตรสจากปัญหาเหล่านี้สามารถทำให้คนแสดงออกในทางลบได้ และพลังงานลบนี้ก็สามารถส่งต่อไปยังคนอื่นได้ด้วย นั่นหมายความว่าปัญหาที่คุณเผชิญบนโลกมีโอกาสที่จะรุนแรงยิ่งขึ้นไปอีกด้วย แต่คุณคือนักรบแห่งแสง ในฐานะนักรบแห่งแสง มันคือหน้าที่ของคุณที่จะต่อสู้กับพลังงานลบด้วยพลังงานบวก จำไว้นะคะ คุณคือพลังแห่งความดีงามบนโลกใบนี้ เมื่อคุณเผชิญกับสถานการณ์เชิงลบ อย่าปล่อยให้มันดึงจิตวิญญาณคุณลงต่ำ แต่จงลุกขึ้นมายืนเหนือมันแล้วยิ้มออกมา ให้พลังงานบวกในตัวคุณ สลายพลังงานลบที่อยู่รอบตัวคุณให้หมดไป เจอเรื่องลบหรอ อย่าจม คุณคือนักรบแห่งแสง ยิ้มสู้แล้วใช้พลังบวกสลายมันซะ นักรบแห่งแสงมีความสามารถในการแผ่กระจายพลังงานบวกผ่านการกระทำของพวกเขา เมื่อคุณเห็นโอกาสที่จะช่วยใครสักคน จงลงมือทันที การช่วยเหลือผู้อื่นอาจเป็นเรื่องง่ายๆ อย่างเช่น เปิดประตูให้คนแปลกหน้า หรือยิ้มให้กับคนที่ดูเหมือนต้องการกำลังใจ ถ้ามีใครที่กำลังลำบากกับการถือของชำ ก็ช่วยเขาถือไปที่รถ การกระทำเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ สามารถทำให้วันของใครหลายคนสดใสได้มาก ซึ่งจะช่วยเพิ่มอารมณ์ดีๆให้กับคุณเอง และสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในโลกรอบตัวคุณอีกด้วย ดังนั้นจึงมีความจำเป็นเร่งด่วนที่ผู้ทำงานด้วยแสงจำนวนมาก จะต้องมาร่วมทัพกับเรามากขึ้น และช่วยต่อสู้กับพลังงานเหล่านี้ เพื่อที่เราจะได้นำสมดุลกลับคืนสู่ดาวพลาเน็ตของเราอันเป็นที่รัก ในฐานะนักรบแห่งแสง มันคือหน้าที่ของคุณที่จะใช้เวลาในการรับฟังและได้ยินสิ่งที่คนอื่นพูด เพราะในขณะนั้น คุณกำลังดึงพลังอำนาจกลับคืนสู่มือของคุณเอง คุณหยุดที่จะมองหาการยอมรับจากผู้อื่น และเริ่มมองเห็นตัวเองผ่านสายตาของจิตวิญญาณ คุณเริ่มที่จะรักตัวตนที่แท้จริงของคุณในฐานะส่วนหนึ่งของทุกสรรพสิ่ง จากนั้นคุณก็จะสามารถแบ่งปันให้ผู้อื่นได้รู้ว่า พวกเขาได้รับการรักจากตัวเขาเอง และจากทุกสรรพสิ่งมากแค่ไหน ในฐานะผู้นำในชุมชนของคุณ คุณสนับสนุนและช่วยเหลือผู้อื่น ให้ค้นพบศูนย์กลางของตนเอง ที่พวกเขาสามารถรู้สึกปลอดภัยและเชื่อมโยงได้ นี่คือวิธีที่คุณต่อสู้กับพลังงานลบบนโลก ฟังอย่างมีความเข้าใจ รักตัวเองจากภายใน คืออาวุธลับนำทางผู้คนสู่แสงสว่าง เรารู้ว่าพวกคุณหลายคนอาจจะบอกว่า เราพูดเรื่องนี้มานานแล้ว ตามความเข้าใจเรื่องเวลาของพวกคุณ แต่ตอนนี้สิ่งต่างๆกำลังก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วจริงๆสำหรับพวกคุณ และพวกคุณกำลังใกล้จะสร้างโลกใบใหม่แล้ว คลื่นความถี่ที่คุณสั่นสะเทือน คือสิ่งที่กำหนดการรับรู้ความเป็นจริง หรือโลกและชีวิตที่คุณกำลังประสบอยู่ และจำไว้นะคะ การเลื่อนระดับจิตวิญญาณไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันสำหรับทุกคนเสมอไป จะมีคนที่พร้อมในบางช่วงเวลา ในขณะที่พวกคุณทุกคนก็กำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาทุกวัน แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นจะเล็กและละเอียดก็ตาม แต่มันก็ยังคงอยู่ และคุณก็รู้เรื่องนี้ดี สรุปให้ลึกซึ้ง สารจากสหพันธ์กาแล็กติกในครั้งนี้ คือเสียงเรียกปลุกนักรบแห่งแสง หรือทหารโลกในตัวเราทุกคนให้ตื่นขึ้น โลกกำลังเผชิญความไม่สมดุลจากพลังงานลบ และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังก้าวหน้าเข้ามาอย่างรวดเร็ว พวกเราที่ถูกเลือกให้รับรู้สารนี้ มีภารกิจในการใช้พลังบวก ทั้งความคิด คำพูด และการกระทำ เพื่อต่อสู้และสลายพลังงานลบที่คุกคามโลกของเรา จุดเริ่มต้นคือรักและยอมรับตัวเองจากภายใน หยุดแสวงหาการยอมรับจากภายนอก แล้วแผ่ขยายความรักนั้นไปสู่ผู้อื่น ผ่านการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน และการเป็นผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจ ช่วยให้ผู้คนค้นพบศูนย์กลางแห่งความสงบในตนเอง การเลื่อนระดับจิตวิญญาณเป็นเรื่องส่วนบุคคลและเกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป คลื่นความถี่ที่เราสั่นสะเทือน คือตัวกำหนดประสบการณ์และความเป็นจริงที่เราพบเจอ และข่าวดีก็คือ ตอนนี้เรากำลังก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว สู่การร่วมกันสร้างโลกใบใหม่ ที่สมบูรณ์แบบและเต็มไปด้วยแสงสว่าง จงจำไว้ คุณไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง เรารักพวกคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่ เคียงข้างคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก A'HO Aurora Ray ทูตแห่งสหพันธ์กาแล็กติก
ยว สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Element คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายใน ยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงาน สู่กระบวนการตื่นรู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆ จากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จัดว่าเด็ด แด่ Light Workers คุณเชื่อสิ่งใดศาสนาใดไม่สำคัญ หัวใจคือความรัก เชื่อมโยงเราไว้ด้วยกัน พัฒนาจิตใจตนให้สูงส่งและงดงาม ค้นพบสัจธรรม ภารกิจของการเกิดมา การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายใน ยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงาน สู่กระบวนการตื่นรู้ Fifth Elements สู่การตรัสรู้ Fifth Elements สู่การตื่นรู้